สวัสดีครับวันนี้เราจะเดินทางไปที่สกายวอล์คสุพรรณบุรีนะครับโดยระยะทางอยู่ที่130 กิโลเมตรนะครับใช้เวลาเดินทาง2 ชั่วโมงนิดๆครับผมไปกัน
เหลืออีกกี่โลครับผม
เหลืออีก30 โลครับ
ยังไม่ถึงครับ
นี่นะครับทุกคน เวลาที่เรามาถึงสุพรรณบุรีเราต้องเจอนี่หอนาฬิกาของบรรหารแจ่มใสนะทุกคน คลิปนี้ผมจะพูดสำเนียงสุพรรณหมดเลยนะ ผมจะพูดได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ นี่ดูเมืองนี่ครับเมืองสุพรรณนะ นี่เมืองอู่ทองของแท้นี่เห็นไหม นี่เมืองอู่ข้าวอู่น้ำเนี่ยเห็นไหมคลาสสิกไหมบ้านแบบเดิมๆเลยนะ
เดิมๆเลย
เห็นไหมนะประตูไม้เขาทำใหม่แล้วนะ อันนี้เราก็ตรงไปข้างหน้านะน่าจะเป็นวัดนั้นที่เรามองเห็นป่ะแต่ในกล้องไม่น่าจะเห็นนะ
ไกลเกิน
อ๋อยังไม่ใช่ว่ะ มันต้องเลี้ยวซ้าย โอ้ถนนแบบ โล่งจัดนะเนาะ บรรหารเขาทำไว้ให้เพื่อชาวบ้านนะแต่ว่าชาวบ้านไม่กล้าใช้ถนนมันใหญ่เกิน
ชาวบ้านไม่อยู่กันแล้ว
ชาวบ้านไม่อยู่กันแล้วหนีไปอยู่ในกรุงเทพกันหมดแล้ว
โด่งโพด
แม่นวัดเดียวกันปะวะ ไม่ใช่วะ ก็คือเนี่ยถนนเส้นนี้มันป่าอะไรป่าสุสานเลยนะทุกคนเนาะถึงแล้วครับทุกคน
น้ำผสมผักไฮโดรโปรนิกปลอดสารร้านวงการก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นสุด
เขามีให้นั่งรถรางด้วยนะ ชม แต่เราไม่นั่งเราร้อนร้อนมากทุกคนไป
ขนมไทย
อะไรตาคิมทาผิว
ยังแหบเลย
เราจะไปตรงไหนอ่ะประเด็นคือเราจะไปอ๋อเราก็ไปนั่งรถรางก่อนใช่ไหม
ปลาเส้นปรุงรสปลากรอบปลาสามรสปลาหมึกเชื่อมสามรสกล้วยหวานเม็ดมะม่วงหิมพานต์คูเนียงขายตะกร้าหวายเทียมผลไม้เชื่อม
รางขึ้นไปครับ โน่น เห็นบ่นะ กระจกอ่ะ
โน่นนะครับทุกคนกระจกอยู่โน่นของกินเยอะมาก
หมูทุบไส้เมี่ยงและ
พี่จ๋าชิมก่อนได้เลยพี่
มันคืออะไรพี่
อันนี้เป็นแคปปลาจ้ะ อันนี้เป็น ข้าวเกรี๊ยวเห็ด
เฮ้ยเอาหมูกระจกดีกว่ากินกับอันเนี้ย
ชิมได้เลยชิมน้ำพริกหนุ่มได้เลยพี่
น้ำพริกหนุ่ม
เข้ามาชิมก่อนได้เลยค่ะพี่สาวชิมก่อนได้เลยค่ะ เข้ามาชิมก่อนได้จ้า
เอาไหม มันหมดแล้วไม่ใช่เหรอที่บ้าน
อันนี้35 3ห่อร้อยจ้ะ
ที่บ้านหมดแล้วเอาแบบไหน
ถุงเล็ก100กับถุงใหญ่150
อันไหนอร่อย
ชิมก่อนได้เลยพี่ อันนี้ก็อร่อยนะคะ อันนี้เป็นแคบหมู อันนี้เป็นหมูกระจก ชิมก่อนได้เลยจ้ะ
นะครับ
ไว้ชิมก่อนได้เลยค่ะทอดกันใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ
มาชิมก่อนได้นะจ๊ะพี่
เอาไหนดีจ๊ะ อะไรดีจ๊ะ เอาไปไหนดีจ๊ะพี่
แบบไหนที่ผมกินนะแบบนี้เหรอ
อันนี้ค่ะ
จ้ะหมูกระจกจ้ะ
อันนี้150อันนี้100จ้ะ
เอาไหน150หรือ100
เอา150ไปเลยทุกยายไปเลยไปคน
และอันนี้ล่ะกล่องเท่าไหร่
อันนี้ 20จ้ะพี่สามกระปุก 50
อ๋อ 20 สั่งกระปุกกันเหรอมันอยู่ได้กี่วันครับ
อยู่ใน3-4 วันใส่ตู้เย็นไว้อะพี่
อ๋อ เอาไหม
อันนี้150อันนี้สั่งกระปุกไปเลยไหม
เผ็ดเนาะ <laughs> เอากี่ปุก
เอา
3 กระปุก50นะคนเผ็ดมาก
มันจะอยู่ไม่ได้ไหน
แช่ตู้เย็นนะพี่อยู่ได้หลายวัน
ว่าวันเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
หนูก็ว่างั้นแล้วเอาไป
เอา3 กระปุกแล้วกันนะ
โอเคได้ค่ะ
โอเคครับเราก็หาอะไรกินนะครับตอนนี้200นะพี่
จ้า แค่แบบนี้นะคะ
โอ้พี่เข้าใจดีครับแถมมาด้วยครับ มันคืออะไรนะครับข้าวเกรียบเหรอ
อันนี้เป็นข้าวเกรี๊ยวปลาเอ้ยข้าวเกรี๊ยวเห็ดหอมค่ะพี่
ข้าวเกรียบเห็ดหอม
อันนี้ 200จ้า
ต่อไม่ลองอันเนี้ยอันนี้ก็อร่อยนะ
อ๋อ พี่เขาทำให้ด้วยครับ
หมูแผ่นชิมได้นะจ๊ะ
ใช่
เอาวะล่ะ
อร่อยนะ ชิมสิ มาช่วยถือให้
เผ็ดมาก
เอาไว้กิน
น้ำพริกหนุ่มเผ็ดมาก อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืม ซื้อสิ
เอาไปด้วยเลยไหมพี่เอาไปด้วยเลยไหม
เอาอีกแล้วเหรอ
เออ เอาไปอีกถุงนึง
100
เชื่อเขา
เอาก็เอา
อร่อย
ได้
หมูแผ่นจ้ะพี่ชิมเลย
หมูแผ่นลองก๊อฟลองชิมดิ
ชิมได้เลยค่ะพี่
ชิมเลยจ้ะพี่ ชิมเลย
อันนี้หนังเหี้ยนะทุกคน
ไม่ใช่ใจเย็น
หนังเหี้ยด้วย
อันนี้เป็น300นะคะทอน8เอ้ยทอน700
ตอน800ผมวิ่งเลยนะ
ขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะพี่
ครับสวัสดีครับ เอาชิมดูดิ นี่เป็นไงบ้างครับทุกคนสวยไหม ฝั่งนู้นจะเป็นสะพาน กระจกสกายวอล์ก มีความยาวประมาณ500 เมตรนะครับมันจะสักแค่ไหนกันเดี๋ยวผมจะไปขึ้นให้ดูนะฮะ ความสูงเท่าไหร่ ความสูงน่าจะประมาณตึก10 ชั้นได้ไหม
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงเดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลยสังเกตได้ว่าฝั่งนี้จะมีน้ำตกนะครับ แต่ผมว่าเขาน่าจะเซตขึ้นมาให้เป็นน้ำตก
ไงท่อ
ท่อน้ำ ผมจะพาเดิน ไปตรงสกายวอล์กนะทุกคน แต่ผมสังเกตวันนี้เหมือนไม่มีใครขึ้นเลยครับ เขาจะปิดหรือเปล่าผมว่าปิดทำไม่ให้คนขึ้นหรือเปล่า เนี่ย มีแต่ทีมช่างนะครับที่ขึ้นไปที่ผมสังเกต พี่เขาไม่ให้ขึ้นใช่ไหมตอนนี้
ยัง
เขาให้ขึ้นตอนไหนพี่ อีกนานไหม
อีกนานครับผม
เขาปิดนานหรือยัง
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ไม่เขาปิดมานานหรือยังปิดไม่ให้ขึ้นตรงเนี้ย
อ๋อนานแล้วครับ
นานแล้วเหรอพี่
ครับ
ทำไมผมไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
กำลังอยู่ในช่วงไง
ปรับปรุงอยู่ใช่ไหมพี่
ครับ
อ๋อตอนนี้เขากำลังปรับปรุงอยู่นะครับทุกคน เราต้องไปที่อื่นต่อแล้วแหละ ขอบคุณมากพี่ชายสวัสดีครับ ตอนนี้เราไม่สามารถขึ้นไปข้างบนได้นะครับเพราะว่าเขาปิดปรับปรุงอยู่นะครับ น่าจะทำอีกนานพี่เขาบอก ผมไม่รู้ว่าเขาต่อเติมอะไรกัน เดี๋ยวผมจะพาไปชมวัดตรงนั้นนะครับที่มีพระพุทธรูปใหญ่ๆนะครับทุกคน โอ้โหร้อนดัก
โอ้ยตูด
โอ้โหร้อนมาก ไปตรงนู้นกันป่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไป ดูถ้ำพระข้างบนกันนะครับทุกคน นี่ครับถ้ำพระที่อยู่ข้างหลังผมนี่เองครับทุกคน ไปกันเลย
นะครับคนไทยเชื้อสายจีนนะครับเรียนเชิญด้านหน้านะครับ
โอ้โหพระใหญ่มากทุกคน
ตะบนพานนะครับ
สำหรับคนที่ อยากสักการะบูชาซากุระ
ไปจุดในตะเกียงนะครับ แล้วนำไปทองปิด
ไปญี่ปุ่นซะแล้วกู
องค์ท่านนะครับร้อยต่อเงินต่อทองสร้างตึกจิ๋วสุเล็กวงวา
โอ้พระเจ้า นี่คืออะไรเซียมซียักษ์ เซียมซียักษ์
ตึกจิ๋วสุวงวานะครับท่านมองขึ้นไปเหนือเสียนท่านจะพบพระจุฬามณีเจดีย์สวรรค์ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อดำเนินการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จ
มันจะออกไหม มันจะดูไปทาง
18 บวกมาก
เออ
ออกไปแล้ว
เลขอะไร
เลข7นะฮะเลข7สมอารมณ์หวังนี่สมบัติจะพอกพูนทวีนี่สมฤดีชีวีสมสุขสันโอ้ยเหนื่อยใช่ไหมเลยมั่นคงเอ่ยทำบุญหล่อเทียนบูชาดวงท่านจะรุ่งโรจน์นะจ๊ะ
ท่านใดไม่ได้ร่วมบุญหลวงพ่อช่วยหลวงพ่อต่อเงินต่อทองสร้างไปใครรับไปแล้วนำไปใส่กระเป๋าตังค์เล็กเงินเล็กทองเงินนี้ยืมได้จากพญานาคนะครับ
ก็จับดิ ได้เลขไหน
อะไรวะเลข 3
เลข 3ครับเลข3คืออะไรครับเลขที่3 ลักษมะ
ฟองรัก
หาร
ใหญ่สวาดมิรู้ขาดมั่นสัมพันธ์เกษมสันในมุ่งทองผ่อนแผ้ว
คนไทยเชื้อสายจีนนะครับไปกราบไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองด้านหน้านะครับ
มุ่งทอง
ตู้เอทีเอ็มนะครับ
ของแพ้วแพ้วเอ่ย
ผ่องแผ้ว
จะร่วมทำบุญนะครับแล้วแต่ศรัทธาทำบุญใส่
เจิม
เจิมหน้าลงนะ
ตู้ไว้นะครับทำบุญกับหลวงพ่อช่วยหลวงพ่อสร้างเป็นจิ๋วสุขุมานะครับต่อเงินต่อทองต่อ
ยิ่งเสริมเรา
โอ้โหใหญ่มากเอาละครับสำหรับใครที่อยากเสี่ยงเซียมซีหรือว่าหาโชคหาลาภนะครับมาที่วัดนี้ได้เลยนะครับใหญ่มากนะทุกคนใครยกได้ก็ยกไป
ยอด พระเรียนเชิญด้านนี้นะครับจะแลกปัจจัยแลกเงินแลกด้านนี้นะครับ
อยากได้เลขไหนก็เลือกเอา
ไปเราเข้าไปดูข้างในกันทุกคนข้างๆนี่มันเป็นบ่อน้ำมันเนี่ย เราไปดูน้ำตกกันดีกว่า โอ้โห พระใหญ่มากเลย เรามาดูจุดกำเนิดน้ำตกกันนะทุกคน เขาก็จะสูบน้ำจากตรงนี้ <laughs> แล้วก็ส่งน้ำขึ้นไปตรงนั้นทำเป็นน้ำตกลงมานี้ โอ้โหสุดยอดมากเลยความคิด โอ้ โห ดูครับทุกคน นี่เราเข้ามาข้างในแล้ว นั่นก็คือการ ทำอุโมงค์หินนี่เอง สวยมากทุกคนเย็นมากข้างใน อาจจะร้อนมาหน่อยกว่าจะมาถึงแต่เข้ามาข้างในก็โอเคถือว่าเย็นนะครับ แล้วก็เดินทะลุถ้ำออกมาก็จะ พบกับ โอ้พระแก้วมรกต
ปีใหม่เขาเปิดให้ขึ้น
รู้สึกเย็นหรือยัง
ฮะ
รู้สึกเย็นขึ้นมายัง
เย็นแล้ว
เย็นก็อยู่ข้างนอก
คือแต่งตัวมานี่คนมองกันทั้งวัด ที่มาม่าติดใจ โอเคครับวันนี้ก็ภารกิจก็ไม่สำเร็จนะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับผมกะว่าจะมาทดสอบว่าสกายวอล์กว่าจะสักแค่ไหนกันนะทุกคนแต่วันนี้เรามาแบบผิดหวังมากเลยจนมาเห็นกับตาจนพระใจมาเจ็บเอ้ยโอ้น่ารักมากเลยน้อง <coughs> โอเคครับเจอกันครับ see you